ตอดแล้วพี่น้อง ปล่อยมันจมก่อน เดี๋ยวให้มันจมก่อนพ่อ จมก่อน จมแล้วพ่อ จมแล้ว จมแล้ว ยกไปพ่อ เป็นไงพ่อ ไอ้ นี่เจ้า
ลืมคนอุ้มชู คงเป็นผลบุญช่วยยู โสมโตได้อยู่ห้องแอร์
สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ มาพบกับอ้ายบุญอีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาไปหาอยู่หากิน กินข้าวเที่ยงครับผม หาซิดเบ็ดครับผม ว่าสิได้บ่ หากินแบบบ้านๆ อยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่แหละครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ มีขี้กระเดือนนะครับ นี่ เดี๋ยวลองซับนะ พูด นะ นี่ ขาด
ว่าซั่นปะ
นี่ นี่ครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับผม แล้วฟ้าก็ ฝนก็สิตกครับพี่น้อง กำลังย่างไปหม่องสิซิดเบ็ด พอได้กินบ่พี่น้อง หรือโดนแจ็คพอตใหญ่บ่ ได้ปลาตัวใหญ่บ่มื้อนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง ซื้อมา ให้มันตอดหรือบ่นะ
เอาคันเบ็ดนี่บ่ พายากกันเข้ามาแล้วมันแห้ง
จานล้อพร้อม ตีน้ำล้อ
โอ้ บ้านเราจะลง โอ้ย รักเขา ตีนแห้งมันต้องไปมาแต่ผู้รุ่นไปสูนกัน ก้อนหินแล้วทุบลง โอ้ เดี๋ยว แห้ง โอ้
ตอดแล้ว ตอดแล้ว ปลายังตัวใหญ่วะนะ เดี๋ยวพี่น้อง ตอนแล้ว ไป โอ้ ไปไหม กี้ตัวน้อยเมื่อกี้ เอาแล้ว เอาแล้ว ตัวน้อยวะ น้อยครับ
มันเอาแต่เงี้ยไปกิน
นั่งแล้วเนาะ
มันลงก็ครับ
นั่งแล้ว
ว่าเป็นกิน ตายเบ็ดบ่เห็นแล้ว เบ็ดแต่พ่อนี่เอาอยู่ เอาไปเอามาเห็นแต่ขาวๆ โอ้ แม่นแล้ว มันส่ำนี่ล่ะปลา มีแต่มาปล่อยน่ะ มีแต่ส่ำนี่ล่ะ มันนั่น ปล่อยแต่ เอาแต่ไถหูหน้า มันน้ำไป
นะ ข่อยย่านมันตกปลานะ คันเขาบ่อยู่น่ะ
ไป ไป
ถอยแล้วพ่อ
มันกระแลกมันสานนะ
ถอยแล้วพ่อ จมแล้ว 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 เอ้า โอ้โห นี่ลูกมัน นี่ลูกมัน นี่ไปครับ
ไปก็ไปหาซื้อเลย โอ้โห ไป
ติดแล้วพ่อ งาน โอ้โห มาแล้ว
ไปแล้ว สองแล้ว
สองแล้ว สองแล้ว สองแต้มแล้วพี่น้อง สองแต้มแล้ว
ว่ามันสิเอาอีก ว่า
บักนี้ก็มาป่วนหมด
เอาคนนี้ตัว
สองแต้มแล้ว
ได้คนนั้นได้
อีกแต้มไป นี่แหละพี่น้อง ถึงนี้ ถอดแล้วพี่น้อง ปล่อยมันจมก่อน เดี๋ยวให้มันจมก่อนพ่อ จมก่อน จมแล้วพ่อ จมแล้ว จมแล้ว ยกไปพ่อ เป็นไงพ่อ ไอ้ หนึ่งแต้มครับ เฮ้ย นี่ครับ
เดี๋ยวเย็บ เอาเอ็นนี่มันใส่ปลา
พอแล้วมั้ง สี่ตัวแล้วมั้ง สี่แต้มแล้ว เอาเถอะ
เดี๋ยวยาวเงี้ยติด เอ็นขาด
มา เต็มคุอันเนี้ย
เอามาใส่ เอามันเอาทั้งสีเขานะ เพราะว่าผมจักว่ามันได้เนาะ มึง มาทางไหนบ่ได้เสีย
เหงื่อมันดี
แม่แดงกับไม่ได้ว่าอย่างเรา มันถือจะน้อยเอามันลงลึกๆ นะ เอาก้อยมัน
ไป พอแล้วเฮา เลี้ยวแรงแล้ว พอแล้วพี่น้อง ไปได้ เอาพี่น้อง พามาเบิ่งการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ของอ้ายบุญครับผม ก็พอแล้วแลงครับมื้อนี้ เอาสี่ตัว เต็มคุอาญะ เอา พอแล้วครับ พอแล้ว เบิ่งแล้ว พอผ่อนคลาย ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้อ้ายบุญเด้อครับเด้อ ช่องอ้ายบุญครับผม บ๊ายบาย
คันเจ้าได้ขี่ช้างกางฮ่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายดอกคอนกา
ได้อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล ลืมแล้วความยากความจน ลืมคนที่เคยเคียงคู่ ลืมมุ้งลืมหมอน ลืมค้อนลืมคนอุ้ม